พี่น้องมื้อนี้อยู่กับเชฟนายน้อยครับมื้อนี้สิพามาหาไข่มดแดงครับ นี่ครับคนเอาไข่มดแดงเมื่อยบ่ครับ <laughs> จะว่าสิได้บ่ บ่ได้ตัดเนี่ยตา เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง เนี่ย หางเนี่ย บ่ได้ตัดมันมีหลายหางอยู่ เอา
มันบ่มีแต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 ่มี
แม่มันมีไข่อยู่หักลงมาเลย หักลงมาเลยบ่มีแต่แม่ดอก เอานี่
พูดก็พูดด้วย
นั่นน่ะเห็นบ่น่ะบอกเลยเบิ่งครับ เห็นแต่ไข่ เห็นบ่เห็นบ่บอกแล้วมีอีหลีว่ะ บอกตัวไปแง่เบิ่งแล้วเนาะ ได้อยู่ครับได้เท่านี้ อุ้ยมีอีหลีว่ะได้ว่ะ ได้เสยแล้วว่ะ นั่นน่ะอีกตัวนึงน่ะอีกหางนึงน้อยๆน่ะฟังเนี่ย ฟังเนี่ยเนี่ยมันอยู่ฟังเนี่ย เนี่ยเอาตา มันแม่นเบิดซุมมันเลยน่ะ พวกนั้นน่ะ
บ่มี
นั่นน่ะน้อยๆน่ะบ่ได้บ่ เอาละครับตัดลงมาแล้วครับ
โอ้ใส่ล้างบ่ได้
เอาง่ายๆง่ายๆ โอ้ยปั๊มต้นได้วะ ปั๊มต้นเอาไข่มดแดงวะ <laughs> แน่นอนอีหลีวะ
บ่มี
บ่มีวะอันนี้วะมีอันเดียววะ
จบบ่แดงกัดคน
ฟังใด เบิดแล้ว นี่สำเนียงตัวเนี่ย
นี่หาอ้อมเบิดไปที่เนี่ย
บ่
เนี่ย
อันนี้เบิด
ยางอ้อมมุดกูละ พูดต้นนี้ยังวุ่นน่ะ
นี่ได้คนจะขึ้นได้เนาะหาบ่
บ่ได้นี่ยางอ้อมพ้นเนี่ยยางอ้อมพ้นเนี่ย
มันได้
เออกูตั้งไว้นี่ พอแล้วจะไปบอก
มันห่างแล้ววะ เบิดแล้วบ่ เพียอยู่ทางเพีย นี่ได้น้อยๆวะ เหลือมองหันแล้วตาเบิดแล้ว เหลือมองอันนั้นน่ะ ซื้อนั่นน่ะ เฮ้ยได้ซ้ำนี่กับใครอะตัว
นั่นดิ
มันอยู่ตีคือตาดีแท้
ป้อมอยู่นี่แกก็เชือก
อยู่ไสบ่
ไปแล้วห้างบัวแดงนี่น่ะไปหักคนแล้วน่ะ
เด้ อยู่ซื่อเด้
หักขึ้นมาก็ได้ด้วยน่ะ
อยู่ซื่อเด้
ก็เราน้อยนะ เชือกนี่
โอ้เนี่ย บ่มันห่างห่างแล้ว บ่มันห่าง ไปเอาหมูหันละ เหลือซื้อนั่นล่ะ เหลือซื้อหนึ่งอ่ะซื้อนั่นน่ะ ไป
คุณน่ะต้นนี้ที่ไหนคุณ
ดูใส่ ดูใส่
มีปลาน่ะ
พี่เดี๋ยว เฮ้ยนี่เอาตานี่มันดึงออกให้นะ นี่หางน้อยๆนี่ สิเจาะเบิ่งกันมันมีวะ โอ้นี่มันห่างแล้ววะบ่มี ใครมันห่างแล้ว มันห่างเบิ่งครับ บ่มีใครอันนี้เบิ่งมีหน่อยหนึง มีอันนี้สรุปว่านี่บ่มี เบิดแล้ว มีห้างเดียววะ ฮะ หาเรื่อยๆแล้วมันได้พอได้พออยู่ โอ้ยจากห้างใหญ่แล้ว เออ คือไม่มีวะ ป้ายางเขามีบ่มีน้ำยางอยู่บ่วะ เขาคือเฮ็ดคือแท้ โอ้ยป้ายางก็บ่มีน้ำยาง มีแต่ถ้วย มันบ่ติดดอก ขีด เบิดแล้วบ่มีดอก บ่มีดอกเอาตา เบิดปะ เบิดแล้ว ฮะ
หัวมือน่ะ
เส เส
งากระเดาที่ไปทั้งคุณ มันออกต้นนี้ มันหัวแดง
ใส่บ่ มันมั่งแล้วนะมันมีแต่ต้นนั่นล่ะ นี่ครับคือนี่ตัวนี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่เอาบ่ นี่แม่เอาตา
หัวมันมากเลย
มาเคาะลงเบิ่งกันนะนี่เคาะเองก็ได้
เนี่ยพวกคุณเนี่ย
ไหน
ไปกรุงหางมดแดง
ใส่เดี๋ยวเนี่ย
เนี่ย กูกับนี้ เอากับคาบ
อยู่ใส่
เนี่ยมันอยู่ทางกูเนี่ย หางมดแดง
โอ้หางใหญ่อยู่ต้นน่ะ มันสิมีเด้อ เขาให้จังได๋ว่าเขาสิได้เนี่ย
สามอันพุ่นเหรอ
เออสามอันละ เออ นั่นน่ะเป็นรอบไปละ
เนี่ยเนื้อ
ฮะ
ใต้ใบ
มีหางใหญ่อยู่พี่
นี่แหละจะมี
มีอยู่ปะ เฮ็ดจังไดบ่เนี่ย เดี๋ยวนี้หางใหญ่อยู่ครับเบิ่งครับเบิ่ง
แนวเบิ่งอยู่เอามือแนวเบิ่งเอามาแนว
ทำไมแนวบ่
โตบ่มันไข่บ่ แม่บ่โอ้ยรวมๆเลย
เฮ้ย
แม่เต้น
เฮ้ย เฮ้ยบ่มีบ่ บ่มีเลยห่างเลย
หัวแต่เห็ด
ห่างแล้ว
ข้างบนเด้
เอาออกให้แน่ออกให้แน่ตายเลยออกให้แน่
โอ้ยออกที่เลย
ข้างบนไม่แง่แล้ว
เดี๋ยวสองอันเลย
เออ
มันอยู่ข้างเทิงหมดเลย
อยู่ข้างเทิงวะ เอาไว้ได้ดอก
นี่ไม่ขอเอาหักโป้เลย
เฮ้ยไม่ก็ได้อยุติ
ก็ได้ตัว ไม่ก็หักโป้เด้หักโป้ก็ตกโป้เอาตัว
เออหมดแดงหมดแดงหมดแดง นี่นะครับได้ซ้ำนี่นะครับหมดแดงครับ โอ้ยมีแม่เป้งหน่อยครับหมดกับไข่มดแดงก็บ่ค่อยมี ครับได้ซ้ำนี่ครับคลิปที่ขอตัวเพียงแค่นี้ครับไปกันนะครับคลิปหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ